วันนี้ก็จะเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะครับ ตัวนี้เป็นคอมเพรสเซอร์ของกุนทร AZA 1350Y ตัวนี้ BTU อยู่ที่ประมาณ 450 BTU นี่นะครับ เท่าที่เช็คสเปคนะ แต่ว่าไม่ได้ insert ให้ดูนะ ส่วน คอมถอดที่จะมาใส่เป็น สเปคเบอร์นี้กุนทร CBN CBZN 152L นะครับ ก็สเปคมันจะสูงกว่ากันอยู่ ประมาณสัก 600 BTU มั้ง นะ นี่ประมาณนี้นี่ตารางเทียบ BTU เลย มันจะเป็น 1/5 1/5 ไหนล่ะ นี่150 L ก็ ตัวนี้ มาจะเป็น นี่600 BTU นะครับ ตามหลักก็จะเอาสักประมาณ CBZN 123L นี่น่าจะได้ แต่ว่า มันไม่มีคอมถอดนะครับ ก็เอาเป็นคอมเบอร์นี้ สเปคนี้ใส่ได้นะครับ เพราะว่าตู้มันก็เป็นตู้ 2 ประตูนะครับ 2 ประตูก็ประมาณสัก7 คิวได้อยู่ ตู้ก็ ถือว่าใหญ่พอสมควรก็ ใช้ได้นะครับ เป็นคอมถอดเบอร์นี้ กุนทร มันจะมี 2 สายที่เป็น neutral น่าจะมี capacitor มันจะมี cap ในนี้นะครับ ตัวหนึ่งแกะมาดู นี่นะมันจะมี cap อยู่ในนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็แกะออกมาก็ต่อเข้ากับลายวงจรตัวใหม่คอมเพรสเซอร์ลูก ถอดที่เอามาใส่นะ นี่นะครับก็จะมี cap ข้างในอยู่ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวถอดออกปลดวงจรออกแล้วมาใส่ตัวใหม่เป็นคอมถอดที่เราจะมาใส่แทนนะ นี่ผมก็จะทดสอบคอมที่จะเปลี่ยนใส่นะครับ ดูที่ว่ามันจะ run ออกไหม โอเคทำงานใช้งานได้นะครับ ก็ มีปัญหาเดี๋ยวดูแรงอัด จริงๆต้อง เชื่อมวาล์วสอนแล้วก็ต่อเกียร์ใส่นะครับ แรงอัดแต่ว่าตัวนี้ผมทดสอบดูแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ถอดเก็บเป็นสต็อกนะครับ spare part ก็ถือว่า ทำงานได้ใช้งานได้ สเปคของคอมเพรสเซอร์กุนทร CB ZN 152L 6Z แล้วก็ตารางเทียบ ของคอมเพรสเซอร์ตระกูล CBN กุนทรรุ่นนี้นะครับ นี่จะเป็นตารางเทียบเดี๋ยวมาดู ตารางเทียบก็จะมีตั้งแต่ CQN 76 L5 CL L แล้วก็ C B ZN นี่ครับตามตารางนี้เลยนะครับ ขนาด BTU ขนาดกระแส ขนาดสเปค ขนาด กำลัง วัตต์ขนาด HP แรงม้า ชุดข้างล่างนี้ก็จะเป็น วงจร ของการสตาร์ทคอมเพรสเซอร์ แล้วก็มีพวก PTC พวก Current พวกไอ overload นะครับ ด้านล่าง ตามนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นคู่มือ คอมเพรสเซอร์เฉยๆ พอได้เก็บไว้เป็นข้อมูล อันนี้อีกรอบหนึ่ง
สรุปเลยก็คือคอม CBZN ที่ว่าเป็น 600 BTU ใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าคอมลูกเดิมของมันก็คือกุนทร AZA 135 1350Y เนี่ยคือเป็นประมาณ 450 BTU นะครับ ส่วนตัวที่จะมาใส่ที่สต็อกมีนะมัน 600 BTU นะพอใส่ไปแล้ว เครื่องมันร้อนนะครับ เครื่องมันร้อนแล้วคอมมันร้อนจี๊ดจี๊ดแล้วก็น็อกน็อกนะครับ แต่ว่ามันช่วงมัน run ได้ประมาณหลายชั่วโมงอยู่ แล้วก็เก็บสะสมความร้อน ทำให้ เกิดความร้อนสูงแล้วก็น็อกไปสรุปใช้ไม่ได้ครับ ก็หาคอม เบอร์ใกล้เคียง สเปคใกล้เคียงมาใส่ทีนึง ผมก็เอามาแชร์ให้ดูนะครับ ที่จริงที่แรกผมก็นึกว่าใส่ได้ ผมก็ลองใส่ดูลอง run ดูมันก็ไม่ได้นะครับ ก็ข้อเสียแบบนี้ เคสนี้ก็จบงานนะครับ หาคอมลูกอื่นมาใส่ที่สเปค BTU ใกล้เคียงกันนะครับ ก็พอดีไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้ ก็เอามาอัปเดตให้ชมเฉยๆว่า อันที่เปลี่ยนที่ว่าจะใส่ได้มันใส่ไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งเราก็ลองดูด้วยแหละนะครับและอย่าง เราก็ คิดว่ามันจะได้ แล้วก็มีสต็อกมี spare part เท่าที่มีแล้วก็พอไม่ได้แล้วก็หาอันใหม่ใส่นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ แต่คิดว่าถ้าใส่ได้ก็คือก็ต้องลดขนาดหรือว่าเพิ่มขนาดของตัวฉีดนะครับ ก็คือ cap tube ต่างๆนะครับ มันก็ต้องลองถูกลองผิดอีกแหละแต่ว่าครั้งนี้เราก็หาสเปคใกล้เคียงมาใส่เลย ก็จบส่งงานไปแล้วนะครับ